สวัสดีค่ะ สำนักงานประชาสัมพันธ์จังหวัดกาญจนบุรี ขอนำทุกท่านเข้าสู่สรุปข่าวเด่นที่น่าสนใจ ประจำเดือนสิงหาคม 2563 ดังนี้ค่ะ ที่ศาลา 60 พรรษามหาราช นายจิรเกียรติภูมิสวัสดิ์ ผู้ว่าราชการจังหวัดกาญจนบุรี เป็นประธานในพิธีทำบุญตักบาตรพระสงฆ์ถวายเป็นพระราชกุศล แด่สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง เนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 88 พรรษา 12 สิงหาคม 2563 พร้อมด้วยนางรัชยาภูมิสวัสดิ์ นายกเหล่ากาชาดจังหวัดกาญจนบุรี นายบวรศักดิ์วานิช ร้อยโททศพลชัยโกมิน นายสมยศศิลปีโยดม นายนรินทร์ทรงนิพิษกุล รองผู้ว่าราชการจังหวัดกาญจนบุรี พร้อมหัวหน้าส่วนราชการ ข้าราชการ ทหาร ตำรวจ และกลุ่มพลังมวลชน นำข้าวสารอาหารแห้ง มาร่วมพิธีทำบุญตักบาตรแด่พระสงฆ์จำนวน 89 รูป จากนั้นได้ร่วมกันปล่อยพันธุ์สัตว์น้ำและร่วมพิธีลงนามถวายพระพรชัยมงคล เพื่อแสดงถึงความจงรักภักดี และสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ ที่สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวง ที่มีต่อพสกนิกรชาวไทยตลอดมาค่ะ ต่อจากนั้นที่บริเวณสำนักปู่เจ้าซันซื่อ หมู่ที่ 3 ตำบลช่องสะเดา ผู้ว่าราชการจังหวัดกาญจนบุรี เป็นประธานในกิจกรรมจิตอาสา วันแม่แห่งชาติ 12 สิงหาคม รักเอ่ยรักลูก โดยประชาชนจิตอาสาได้ร่วมกันปลูกต้นไม้ ทั้งต้นรวงผึ้ง ต้นไม้ประจำรัชกาลที่ 10 นอกจากนี้ยังได้ปลูกต้นมะค่าโมง ต้นมะค่าแป้และต้นคูนอีกด้วยทั้งนี้เพื่อเป็นการรณรงค์การอนุรักษ์ธรรมชาติ รวมถึงการรักษาสิ่งแวดล้อม และการร่วมแรงร่วมใจเป็นหนึ่งเดียว มีความเสียสละและความสามัคคี ในการสร้างสรรค์ทำความดี ทำกิจกรรมสาธารณประโยชน์ เพื่อส่วนรวมและเกิดประโยชน์แก่สังคมค่ะ และในช่วงค่ำผู้ว่าราชการจังหวัดกาญจนบุรี เป็นประธานในพิธีถวายเครื่องราชสักการะ พุ่มเงินพุ่มทอง และจุดเทียนถวายพระพรชัยมงคล สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวง พร้อมด้วยรองผู้ว่าราชการจังหวัดกาญจนบุรี หัวหน้าส่วนราชการข้าราชการทหารตำรวจ เหล่ากาชาดจังหวัดกาญจนบุรี พร้อมสถานศึกษา กลุ่มพลังมวลชน และประชาชนชาวจังหวัดกาญจนบุรีเข้าร่วมพิธีเป็นจำนวนมาก ที่ห้องสังขบุรี 1 โรงแรมริเวอร์แควร์ นายบวรศักดิ์วานิช รองผู้ว่าราชการจังหวัดกาญจนบุรี เป็นประธานในพิธีเปิดโครงการขับเคลื่อนยุทธศาสตร์กองทุนพัฒนาบทบาทสตรีจังหวัดกาญจนบุรี ปี 2563 พร้อมด้วยนางสาวเบญจมาศวงสุวรรณพัฒนาการจังหวัดกาญจนบุรีและคณะอนุกรรมการกลั่นกรองและติดตามการดำเนินงานกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีอำเภอคณะทำงานขับเคลื่อนกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีจังหวัดและตำบลเจ้าหน้าที่กองทุนพัฒนาบทบาทสตรีรวมจำนวน 225 คนเข้าร่วมประชุมทั้งนี้เพื่อเป็นการส่งเสริมกระบวนการขับเคลื่อนยุทธศาสตร์กองทุนพัฒนาบทบาทสตรีแปลงไปสู่การปฏิบัติให้บรรลุเป้าหมายของยุทธศาสตร์ภายใต้วิสัยทัศน์เป็นแหล่งทุนในการพัฒนาสตรีเพื่อขับเคลื่อนเศรษฐกิจฐานรากให้เข้มแข็งและมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น ที่ค่ายลูกเสือสมพลโตรักษาอำเภอไทรโยคศาสตราจารย์พิเศษพรเพชรวิชิตชลชัยประธานวุฒิสภาเป็นประธานในพิธีเปิดโครงการพัฒนาผู้นำนักประชาธิปไตยสำหรับเยาวชนด้วยกระบวนการลูกเสือประจำปีงบประมาณ 2563 พร้อมด้วยนายสุภชัยสมเจริญรองประธานวุฒิสภาคนที่2นายสมยศศิลปีโยดมรองผู้ว่าราชการจังหวัดกาญจนบุรีให้การต้อนรับและผู้บริหารสมาชิกวุฒิสภาครูนักเรียนจากโรงเรียนโครงการกองทุนการศึกษาจังหวัดกาญจนบุรีจำนวน 14 แห่งเข้าร่วมกิจกรรมสำหรับโครงการพัฒนาผู้นำนักประชาธิปไตยสำหรับเยาวชนด้วยกระบวนการลูกเสือจัดขึ้นเพื่อเสริมสร้างความรู้ความเข้าใจที่ถูกต้องต่อการเมืองในระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขอย่างต่อเนื่องและส่งเสริมกลไกการมีส่วนร่วมของประชาชนอย่างทั่วถึงรวมถึงการปลูกจิตสำนึกให้กับเยาวชนของการเป็นผู้บำเพ็ญประโยชน์ไม่ทำให้ผู้อื่นเดือดร้อนทำตนให้มีคุณค่ามีจิตอาสาเอื้อเฟื้อผู้อื่นไปปรับใช้กับกระบวนการประชาธิปไตยภายในโรงเรียนได้ ที่หอประชุมกำนันผู้ใหญ่บ้านอำเภอเมืองกาญจนบุรีผู้ว่าราชการจังหวัดกาญจนบุรีเป็นประธานในพิธีวันกำนันผู้ใหญ่บ้านประจำปี 2563 พร้อมมอบรางวัลกำนันผู้ใหญ่บ้านยอดเยี่ยมประจำปี 2563 และมอบโอวาทแสดงความยินดีกับผู้ที่ได้รับรางวัลพร้อมด้วยนายอนันต์นาคนิยมปลัดจังหวัดกาญจนบุรีพร้อมนายอำเภอหัวหน้าส่วนราชการกำนันผู้ใหญ่บ้านแพทย์ประจำตำบลสารวัตรกำนันผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านเข้าร่วมกิจกรรมเป็นจำนวนมากจังหวัดกาญจนบุรีโดยที่ทำการปกครองจังหวัดกาญจนบุรีได้คัดเลือกผู้ที่ได้รับรางวัลกำนันผู้ใหญ่บ้านยอดเยี่ยมประจำปี 2563 และจัดพิธีมอบรางวัลกำนันผู้ใหญ่บ้านยอดเยี่ยมประจำปี 2563 ขึ้นเพื่อเป็นขวัญกำลังใจแก่กำนันผู้ใหญ่บ้านแพทย์ประจำตำบลสารวัตรกำนันและผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านที่มีผลการปฏิบัติหน้าที่ดีเด่นในรอบปีงบประมาณที่ผ่านมาจะได้รับแหนบทองคำอาวุธปืนสั้นเครื่องแบบปกติขาวและประกาศเกียรติคุณค่ะ ที่ห้องประชุมแควใหญ่ชั้น 5 ศาลากลางจังหวัดกาญจนบุรี ผู้ว่าราชการจังหวัดกาญจนบุรี เป็นประธานการประชุมงานสัปดาห์สะพานข้ามแม่น้ำแควและงานกาชาดจังหวัดกาญจนบุรีประจำปี 2563 ครั้งที่ 1 ซึ่งงานสัปดาห์สะพานข้ามแม่น้ำแควและงานกาชาดจังหวัดกาญจนบุรีประจำปี 2563 นั้น มีกำหนดจัดขึ้นระหว่างวันที่ 27 พฤศจิกายน ถึง 6 ธันวาคม 2563 ภายในงานจะมีการออกร้านของสำนักงานเหล่ากาชาดจังหวัดกาญจนบุรี การจัดแสดงนิทรรศการของหน่วยงานราชการ ภาคเอกชน การจำหน่ายสินค้าโอท็อประดับ 5 ดาว การจำหน่ายสินค้าที่มีคุณภาพ พร้อมทั้งสวนสนุกระดับพรีเมียม และร้านค้าที่หลากหลายชมมหกรรมคอนเสิร์ตจากศิลปินชั้นนำ สำหรับในปีนี้ประชาชนและนักท่องเที่ยวสามารถเข้าชมได้โดยไม่เสียค่าบัตรผ่านประตูแต่อย่างใดค่ะ พร้อมทั้งยังได้มีการนำแนวทางการจัดงานสัปดาห์สะพานข้ามแม่น้ำแควและงานกาชาดจังหวัดกาญจนบุรี บนพื้นฐานวิถีชีวิตใหม่ New Normal เพื่อป้องกันการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด -19 ทั้งการสวมหน้ากากอนามัย การเว้นระยะห่าง การตั้งจุดล้างมือ หรือบริการเจลแอลกอฮอล์ให้ครอบคลุมภายในสถานที่จัดงานอีกด้วยค่ะ ที่กองร้อยกองบังคับการกรมทหารราบที่ 19 กองพลทหารราบที่ 9 นายสมยศศิลปีโยดม รองผู้ว่าราชการจังหวัดกาญจนบุรี เป็นประธานเปิดโครงการบำบัดฟื้นฟูสมรรถภาพผู้เสพ ผู้ติดยาเสพติดในระบบสมัครใจ ศูนย์ปรับเปลี่ยนพฤติกรรมจังหวัดกาญจนบุรีประจำปี 2563 รุ่นที่ 4 พร้อมด้วยนายวาทิตมาไพศาลศิลป์เลขานุการสำนักงานศูนย์อำนวยการป้องกันและปราบปรามยาเสพติดจังหวัดกาญจนบุรี เจ้าหน้าที่จากหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้าร่วมในพิธีเปิด ศูนย์อำนวยการป้องกันและปราบปรามยาเสพติดจังหวัดกาญจนบุรี จัดโครงการบำบัดฟื้นฟูสมรรถภาพผู้เสพผู้ติดยาเสพติดในระบบสมัครใจ ศูนย์ปรับเปลี่ยนพฤติกรรมจังหวัดกาญจนบุรีระหว่างวันที่ 10 ถึง 21 สิงหาคม 2563 หลักสูตร 12 วัน โดยนำผู้ติดยาเสพติดเข้ารับการบำบัดฟื้นฟูร่างกายและให้ความรู้ถึงโทษของยาเสพติดเป็นการแก้ไขปัญหาผู้เสพผู้ติดยาเสพติดโดยยึดหลักภายใต้สิทธิมนุษยชนเน้นการดูแลสุขภาพและสังคมผู้เสพและผู้ติดยาเสพติดคือผู้ป่วยที่ต้องได้รับการรักษาภายใต้หลักการเข้าใจเข้าถึงพึ่งได้ สำนักงานประชาสัมพันธ์จังหวัดกาญจนบุรีนำสื่อมวลชนจังหวัดกาญจนบุรีลงพื้นที่ติดตามโครงการก่อสร้างระบบผลิตน้ำประปาตำบลหนองนกแก้วอำเภอเลาขวัญภายใต้โครงการประชาสัมพันธ์กำกับและติดตามการปฏิบัติราชการในภูมิภาคเพื่อสร้างการรับรู้ความเข้าใจให้กับประชาชนในการนำงบประมาณของรัฐบาลมาแก้ไขปัญหาความเดือดร้อนให้กับประชาชนจากการกำกับและติดตามการปฏิบัติราชการในส่วนภูมิภาคของรองนายกรัฐมนตรีในพื้นที่จังหวัดกาญจนบุรี โดยพื้นที่หมู่ที่ 1 ตำบลหนองนกแก้วนั้น เป็นพื้นที่โครงการก่อสร้างระบบผลิตน้ำประปา ซึ่งได้รับงบประมาณที่รัฐบาลจัดสรรให้กับหน่วยงานผ่านรองนายกรัฐมนตรี ในเขตตรวจราชการ 18 เขต รวม 90 ล้านบาท เพื่อใช้ในการแก้ไขปัญหาความเดือดร้อนของประชาชน ซึ่งมีความเชื่อมโยงกับยุทธศาสตร์ชาติ 20 ปี สอดคล้องกับยุทธศาสตร์ชาติ ยุทธศาสตร์ที่ 5 ด้านการเติบโตบนคุณภาพชีวิตที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม จากนั้นได้รับฟังสรุปผลการดำเนินงาน จากว่าที่ร้อยเอกอานนท์เชื้อเล็ก ในอำเภอเลาขวัญ และนายยุทธนารพิษพันธ์ รองปลัดองค์การบริหารส่วนตำบล รักษาราชการแทนปลัดองค์การบริหารส่วนตำบล ปฏิบัติหน้าที่นายกองค์การบริหารส่วนตำบลหนองนกแก้วหลังจากที่ได้รับงบประมาณในการก่อสร้าง และดำเนินการก่อสร้างจนแล้วเสร็จ สามารถเปิดใช้ส่งน้ำไปยังบ้านเรือนของประชาชนใน 2 หมู่บ้านจำนวน 316 ครัวเรือน เพื่อช่วยแก้ไขปัญหาน้ำขุ่น ปัญหาการขาดแคลนน้ำอุปโภคและบริโภค โดยน้ำประปาที่ปล่อยไปตามบ้านเรือนมีความสะอาด และทำให้ลดค่าใช้จ่ายภายในครัวเรือนได้เป็นอย่างดี สร้างความพึงพอใจให้แก่ประชาชนในพื้นที่เป็นอย่างมากค่ะ ที่เทศบาลตำบลหนองรี ตำบลหนองรี อำเภอบ่อพลอย ผู้ว่าราชการจังหวัดกาญจนบุรี เป็นประธานเปิดโครงการจังหวัดเคลื่อนที่ และคลินิกมหาดไทยครั้งที่ 11 ประจำปีงบประมาณ 2563 โดยมีปลัดอำเภออาวุโส อำเภอบ่อพลอยให้การต้อนรับ และนายแย้มบำรุงรัฐ นายกเทศมนตรีตำบลหนองรี กล่าวรายงานข้อมูลทั่วไป และสภาพปัญหาในพื้นที่ พร้อมหัวหน้าส่วนราชการ ทหาร ตำรวจ เจ้าหน้าที่ และประชาชนเข้าร่วมงาน และรับบริการจำนวนกว่า 600 คน สำหรับโครงการจังหวัดเคลื่อนที่และคลินิกมหาดไทย เป็นการนำงานบริการในหน้าที่ของหน่วยงานราชการ และหน่วยงานรัฐวิสาหกิจ องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น และองค์การสาธารณกุศลต่างๆ ออกไปให้บริการประชาชน และรับทราบปัญหาความเดือดร้อน และความต้องการของประชาชน เพื่อแก้ไขปัญหาข้อขัดข้อง จากการติดต่อกับหน่วยงานราชการ หรือรัฐวิสาหกิจค่ะ ที่กองบัญชาการกองพลทหารราบที่ 9 อำเภอเมืองกาญจนบุรี พลโทพิสันปฐมเอก ผู้อำนวยการวิทยาลัยป้องกันราชอาณาจักร สถาบันวิชาการป้องกันประเทศ พร้อมคณะอาจารย์ นักศึกษา วิทยาลัยป้องกันราชอาณาจักร วปอ.รุ่นที่ 62 จำนวน 283 คน เดินทางมาดูกิจการ และศึกษาภูมิประเทศในพื้นที่จังหวัดกาญจนบุรี โดยพลตรีฐกัดหลอดสิริ ผู้บัญชาการกองพลทหารราบที่ 9 ให้การต้อนรับทั้งนี้ได้รับฟังบรรยายสรุปจากนายบวรศักดิ์วานิช รองผู้ว่าราชการจังหวัดกาญจนบุรี เรื่องยุทธศาสตร์การพัฒนาจังหวัดกาญจนบุรี 5 ด้าน และการพัฒนาในเรื่องเร่งด่วน ทั้งการแก้ไขปัญหาเรือแพ การพัฒนาโรงงานกระดาษไทย และการพัฒนาเขตเศรษฐกิจพิเศษ และการค้าชายแดนที่ติดต่อกับสาธารณรัฐแห่งสหภาพเมียนมา และรับฟังบรรยายสรุปจากกองพลทหารราบที่ 9 กองกำลังสุรศรีเรื่องการรักษาความมั่นคงในพื้นที่ ที่สนามกีฬากลางจังหวัดกาญจนบุรีนายสมยศศิลปีโยดม รองผู้ว่าราชการจังหวัดกาญจนบุรี เป็นประธานในพิธีปิดและมอบถ้วยรางวัล พร้อมเงินรางวัลให้กับผู้ที่ชนะการแข่งขันมหกรรมกีฬาผู้สูงอายุจังหวัดกาญจนบุรี ประจำปี 2563 พร้อมด้วยนายนิวัฒน์ ลิ้มสุขนิรันดร์ อธิบดีกรมพละศึกษา นางสาวกฤดาลำโครัตน์ท่องเที่ยวและกีฬาจังหวัดกาญจนบุรี หัวหน้าส่วนราชการในอำเภอ สมาชิกชมรมผู้สูงอายุจากทั้ง 13 อำเภอของจังหวัดกาญจนบุรีเข้าร่วมกิจกรรมจำนวนมาก จังหวัดกาญจนบุรี โดยสำนักงานการท่องเที่ยวและกีฬาจังหวัดกาญจนบุรี องค์การบริหารส่วนจังหวัดกาญจนบุรี และชมรมกีฬาผู้สูงอายุจังหวัดกาญจนบุรี จัดการแข่งขันมหกรรมกีฬามวลชนผู้สูงอายุ ระหว่างวันที่ 17 ถึง 26 สิงหาคม เพื่อเสริมสร้างการมีสุขภาวะที่ดีของผู้สูงอายุ ด้วยการส่งเสริมการออกกำลังกายและเล่นกีฬา รวมทั้งเป็นการส่งเสริม สนับสนุนให้มีโอกาสในการออกกำลังกาย ซึ่งผู้สูงอายุที่เข้าร่วมกิจกรรม มีความสนุกสนาน ความสามัคคีในการเข้าร่วมกิจกรรมในครั้งนี้เป็นอย่างมากค่ะ และทั้งหมดนี้นะคะ ก็คือสรุปข่าวเด่นประจำเดือนสิงหาคม 2563 จากสำนักงานประชาสัมพันธ์จังหวัดกาญจนบุรีค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ